ต้นตำรับก็ต้องเป็น
กลับแล้วค่ะลาก่อนนะคะวัดหินหมากเป้ง
อย่าหยิบของแจกเลยนะ
เรากำลังเดินทางกลับค่ะ
เอากินขนมปังให้เสร็จก่อน แล้วก็ลาสถานที่
รถตู้ 4 คัน ค่ะ คันที่1ไปแล้วค่ะ
ยังไม่ได้เดินเข้าไปในครัวลาเลยแม่ก็ออกมาลาเราไม่ได้ลาทุกคน
คันที่1ของเราคันที่2แล้วก็3แล้วก็4ค่ะ นี่คือบริเวณ
พี่ถั่วยังอยู่นะพี่ถั่วไปเลย
ที่เราจะ ออกไปหน้าวัดค่ะ
เอานะชอบอร่อยบอกน้องอาร์ตขอบคุณมาก
ทุกเช้าเราอยู่ตรงนี้เราก็จะต้องเดิน ทางนี้เส้นทางนี้เพื่อที่จะไปบิณฑบาตหน้าวัดค่ะ
ข้าวเหนียว เอ้าไม่เอาเหรอ
เขาเอามาเลย
อ๋อเหรอ ช่วยมากี่ถุง สองถุงเอามาแบ่งกันไง
เอาสีดำมาสองถุงเหรอ
ฮะ เอาสีดำนะสีดำ
เขาเอาสีดำเออ
ไม่มีแล้ว ก็เมื่อกี้ให้พี่ไม่เอา
เอาไปเลยเอาไปเลย
แบ่งกันนี่แหละว่ามาเผื่อ
เอาไป แจกคน
ค่ะ
ใส่ถุงมา สองห่อเพื่อจะมาเผื่อกันนี่แหละ แต่ไม่รู้
โทษใช่ไหม
ไม่ออกพอไหม
ในบริเวณของวัดหินหมากเป้งนี่ค่ะกว้างมาก
ใช่ อันนี้ว่าควักเอง แต่ก็ไม่แน่ใจกลัวไม่พอกันอย่างก็เลยเอามา
มีหลายไร่ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้สูง
อันนี้อะไรพี่แป๋ว
ร่มรื่นค่ะ
บอกก่อนเดี๋ยวไม่เดียวอ๋อของพี่ใช่ไหมเอาไปเลย ไม่รู้จะกินหรือเปล่า
แจกไปเลยเขาจะได้เผื่อใครอยากกินข้าวขนมปัง
ไปขอเข้าไว้พิเศษต้องกินนะคะ
ดูดอกไม้
เอาไหมใครจะเอาแจก
แล้ว
นี่ค่ะดอกไม้
เลยข้าวโก้
ก็อันนี้
สวยงาม
แจกเลย
คือแจกใช่ไหมเป็นของหวาน
แจกเลยแจกเลย แจกทั้งหมดให้หมดอ่ะคุณอ้อยเผื่อเขาอยู่คุณจะเต้มาเราแจกมาพี่แจกให้ อ่ะขนมก็แจกไปแล้วเราจะได้ฉัน มาช่วยกันแจก
ใช่ต่างคนต่างถือรับผิดชอบของตัวเองเลย
อ้าวคุณดา
แล้วค่ะ
ลูกข้าวโพดถุงย้ายใหญ่เอาคุณดา
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่มีไร
อ๋อ
พี่แป๋วก็ไม่เอาพี่ตุ๊กตาหยิบแบบ
เดี๋ยวตกใจ
ทุกคนต้องรับผิดชอบของตัวเองและข้าวล่ะคะ
ว่าไม่ผมแล้วถุงมาเอาถุงเดียวสิพี่คนละถุง
ข้าวอยู่ที่คุณอ้อยกับ
ค่ะ ถึงหน้าวัดแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้เยอะมากเลย
ซุ้มประตูวัดหินหมากเป้งนั่นเอง
ใช่ขนมปังต้องกินเลยเก็บไม่ได้ เพราะว่าไส้มันเยอะ
นี่ค่ะ ถนนใหญ่แล้วค่ะ และนี่ค่ะป้ายวัดหินหมากเป้งแล้วก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาใหม่ เฮ้ยแม่สาวเปิดแล้ว สาธุค่ะ ขอให้พวกเราเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ